คุณสองคนที่พูดไม่เข้าใจกันเลยยังไง ใครกันแน่ที่มันควรจะมีเชื้อโรค เขาเนี่ยใส่แมส พวกคุณสองคนน่ะใส่หรือเปล่าเหอะ เขามาทำงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัว เขาก็เหมือนกับคนบ้านเรา อย่าตัดสินคนด้วยสมองอันน้อยนิด แล้วเกิดเขาป่วยขึ้นมาจริงๆอ่ะ เราก็ต้องช่วยดูแลเขา เพราะเขาอยู่ในบ้านเรา ผมน่ะเคยไปทำงานอยู่เมืองนอก ผมก็เจอแบบที่คุณทำกับเขาแบบนี้แหละ คุณรู้ไหมว่าจิตใจผมอ่ะ มันแย่มากในตอนนั้น ทำให้ผมเกลียดคนที่นั่นไปเลย แล้วผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับบ้านของเราที่เรียกว่าสยามเมืองยิ้ม ฟังนะ ถ้าใครรังเกียจหรือด่า ไม่พร้อมจะมีคนพวกนี้อยู่ ก็ออกไปจากตลาด ออกไปจากห้องแถวนี้ซะ เพราะคนพวกนี้เขามีบุญคุณกับผม
มีบุญคุณอะไรกัน แค่ปัญญาพวกมันน่ะ ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย
จริง
พวกคุณฟังผมนะ นี่มันตึกแถวของผม แผงตลาดนี่ก็ของผม
แหม เป็นเจ้าของขนาดนี้แล้วที่จะมาขายของงกๆอีกอยู่เหรอ
นี่ไง ผมต้องขายของให้พวกเขาที่มีบุญคุณกับผม มีบุญคุณยังไงอะเหรอ จะบอกให้นะ สมัยก่อนเนี่ย ผมมาขายของ ตั้งแต่ที่ตรงเนี้ยยังเป็นกระต๊อบเล็กๆ ผมขายของให้คนพวกนี้ที่ใช้แรงงาน จนผมเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง ซื้อที่เอาที่เข้าธนาคาร จนได้มาสร้างตึกเนี่ย ผมก็ได้รายได้ มาจากคนเหล่านี้ พวกคนที่พวกคุณดูถูกอยู่เนี่ย ถึงกำไรผมอาจจะไม่มาก แต่ถ้าคนรู้จักเก็บอ่ะ เดี๋ยวมันก็มากเอง พวกคุณน่ะ หัดมองคนใหม่ซะนะ
พอครับพอครับอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ ผมกับแฟนเราได้ตรวจกันแล้ว เพื่อนๆมาจากที่เดียวกันก็ตรวจกันหมดแล้ว ไม่มีใครติดเชื้อหรือมีไข้เลย พวกเราทุกคนแข็งแรงดี แล้วก็ได้ข้าวสารแล้วก็ข้าวเหนียวนั่นแหละ ขอบคุณนะครับเถ้าแก่ คุณคือพ่อค้าที่จิตใจดีมาก ถ้าผมมีโอกาส ผมจะตอบแทนคุณนะครับ ขอบคุณที่ช่วยปกป้องพวกผม ถ้าท้าที่ผมเป็นคนน่ารังเกียจของทุกคน